อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนข่าวใส่ขวดเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ
ข่าวดี รัฐแจกเงินต่ออีก คนละ 1,500 บาท กดเป็นเงินสดได้ กลุ่มไหนที่จะได้รับบ้าง ได้วันไหน เช็คด่วนได้เลยในคลิปนี้ค่ะ ข่าวจากมติชนออนไลน์นะคะ ครม.อนุมัติเงินค่าตอบแทนอสม.เพิ่มอีก 3 เดือน เดือนละ 500 บาท รวมแล้วเป็นเงิน 1,500 บาท วงเงินไม่เกิน 1.5 พันล้าน ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุชา บุรพชัยศรี โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี แถลงภายหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีว่า ครม.อนุมัติโครงการค่าตอบแทนเยียวยาชดเชย และเสี่ยงภัย สำหรับการปฏิบัติงานของอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสม.อีก 3 เดือน ตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สิงหาคม และกันยายน 2564 เพื่อสร้างขวัญและกำลังใจที่ดีแก่อสม.ผู้ปฏิบัติงานในการเฝ้าระวังป้องกัน และควบคุมโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในชุมชน ดีใจกับพี่ๆ อสม.ทุกท่านด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ